อย่าไปโลตัสไปทำไมอ่ะไปทำไมอย่าไปบีซีไปทำไมอ่ะไปทำไมอย่าไปอย่าไปจะไปกินไก่ KFC 55เอ้าทำไมเติม55ด้วย55ทุกคนวันนี้นะมีเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วย น้องเขาชื่อว่าช็อกโก้สวัสดีครับผมชื่อช็อกโก้เองนะครับ ผมเป็นหนูแฮมสเตอร์นะ อันนี้คือช็อกโก้เป็นหนูแฮมสเตอร์นะเขาเป็นหนูเพศผู้อะ หนูแฮมสเตอร์น่ารักจะตายดูสิ ทุกคนดูนี่นะ หนูแฮมสเตอร์น่ารักไหม น่ารักน่ารัก ทุกคนวันนี้ แฮมสเตอร์อยากกิน อะไรเหรออยากไปทั้งโลตัสอยากไปบิ๊กซีอยากไป KFC ด้วยอ่ะ ถ้าโลตัสหรือบิ๊กซีไปไม่ทำไม่ได้หรอกนะแต่ถ้าร้าน KFC ทำพอยังทำได้อยู่นะ พอดีฉันไปซื้อที่หนึ่งมา เป็นเหมือนที่ที่เขาขายเป็นแบบ ไม่ใช่สิมันเป็นไอตรงร้านฮอทดอกอ่ะ ฉันว่าเราไปเปิดร้านKFC ดีไหมอ่ะก็ดีนะดีนะดีดีดี เอาจริงด้วยจริงด้วย เดี๋ยวจะไปกันดีล่ะ ดีดีดีผมอยากไปจังเลยอ่ะ ถ้าเธออยากไปเหรอก็ดีใจเหมือนกันนะเพราะก็จะได้ไปทำร้านแฮมเบอร์ไม่ใช่ KFC กันอย่าไปโลตัสไปทำไมอ่ะไปทำไมอ่ะอย่าไปบีซีไปทำไมอ่ะไปทำไมอ่ะอย่าไป อยากไปจะไปกินไก่ KFC ฮ่าดูสิ อย่างน้อยเราไปทำโลตัสไม่ได้ทำบิ๊กซีไม่ได้อย่างน้อยเราก็ทำอะไรได้บ้างเจ้าหนูแฮมสเตอร์ทำเป็น KFC เกาโอ้ยเด็กดีเด็กดี อยากเกาสิครับผมเดี๋ยวผมหลับโอ้เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันนะเดี๋ยวเราไปก่อน เดี๋ยวโบกรถก่อน มาหน่อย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 อ๋อมาถึงแล้วมาถึงแล้ว โอเคขึ้นขึ้นขึ้น ปิดประตูรถแล้วก็ไป นี่ไงถึงแล้วเจ้าหนูแฮมสเตอร์โอ้ย อันนี้ครับคุณคือคนที่ อยากซื้อไอ้ตรงร้านฮอทดอกของผมใช่ไหมครับแน่นอนใช่อยู่แล้ว พอดีฉันชื่อว่าซากุระฉันชื่อว่าพิงค์นะ ฉันอะจะมาซื้อที่นี่อะไหนละน่า เพราะเธอขาดทุนใช่ไหมอ่ะเพราะฮอทดอกน่าจะไม่ดีแล้วล่ะ เอางั้นผมขอไปก่อนนะครับโอเคจ้าไหนไปดูร้านฮอทดอกสิ โอ้ย ดีใจจังเลยดีใจจังเลย โอ้ยนั่นมันหนูแฮมสเตอร์เฮ้ยหนูแฮมสเตอร์น่ารักน่ารักพ่อคะดูสิหนูแฮมสเตอร์น่ารักมากเลยอะไรนะลูกเฮ้ยหนูแฮมสเตอร์น่ารักจริงๆด้วยนะเนี่ยน่ารักจังเลยนะหนูแฮมสเตอร์เนี่ยน่ารักมากๆเลย เฮ้ยดูชีเขาบอกว่าผมน่ารักด้วยล่ะแน่นอนจ้ะเจ้าช็อกโก้ ช็อกโก้ เธอนั่งตรงไหนดีล่ะ ผมนั่งตรงไหนก็ได้ผมตัวเล็ก เดี๋ยวฉันขยับตรงนี้ให้ก็แล้วกันนะ ฉันถามหน่อยสิว่าหนูแฮมสเตอร์นี่มันสำหรับทุกคนทุกคนคิดว่ามันน่ารักไหมถ้าทุกคนคิดว่าน่ารักก็น่ารักนะ ไงจะน้องหนูแฮมสเตอร์น่ารักจังเลยงามงาม งามงามน่ารักน่ารัก น่ารักที่สุดเลยนะเจ้าหนูแฮมสเตอร์ตัวนี้เนี่ย ไปกันเถอะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน อ๋อที่นี่เปิดรับสมัครงานปะเนี่ย ถ้าเปิดก็ดีสิเดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อนก็แล้วกัน สวัสดีฉันคือมิกุเองเดี๋ยวเราไปหา เห็นเจ้าของร้านไหมนะเจ้าของร้านอ๋ออยู่นั่นนี่เอง สวัสดีค่ะคือรับสมัครพนักงานไหมคะ ใครเรียกอ่ะรับสมัครจ้ารับสมัครพนักงานสิจ๊ะ ฮะแต่หน้าเธอดูคุ้นๆนะ รับแน่นอนจ้ะแต่หน้าเธอดูคุ้นๆสวัสดีจ้าฉันชื่อพิงค์นะ เธอชื่ออะไรล่ะจ๊ะฉันชื่อมิกุจ้าฮะ หน้าตาก็ใช่ชื่อก็ใช่อย่าบอกเธอนะเธอคือ คาซึเนะมิกุอะแน่นอนฉันคือคาซึเนะมิกุ แน่นอน เธอคิดว่าเป็นใครล่ะ คือตอนนี้ผมรับสมัครแน่นอนแต่ยิ่งเป็นมิกุก็ดีใจ คือไม่แปลกใจเลยเหรอไม่แปลกใจแล้วนี่คือชุด ยูนิฟอร์มนะ เจ๋งอ่ะชุดสีแดง รองเท้าแล้วก็ชุด <laughs> เจ๋งจังเลยอ่ะแล้วเธอก็สามารถไปเปลี่ยนชุดเดิมได้นะจ๊ะตอนเลิกงาน จริงด้วยจริงด้วยดีใจจังเลย ให้ฉันทำหน้าที่อะไรดี เธอทำหน้าที่เป็นเด็กเสิร์ฟดีไหม เด็กเสิร์ฟเหรอได้เลยค่ะทำหน้าเป็นเด็กเสิร์ฟนั่งรอตรงนี้ รอลูกค้าก่อน ได้เลยค่ะเดี๋ยวรอลูกค้าก่อน มีพี่เราอยากกินไก่ KFC เห็นเขาบอกมีไก่ KFC เปิดใหม่ด้วยนะ หาร้านไก่ KFC นี่นะมีด้วยเหรอใน Avatar World อ่ะพี่เพิ่งรู้ไหนดูสิ พี่ดูสิมันมีจริงๆด้วย หุยน่าสนใจอ่ะสั่งเป็นไรดีอ่ะพี่ ขอสั่งไก่ KFC หน่อยค่ะได้เลยจ้าเอาเป็นชุดไหนดีจ๊ะเอาเป็นชุดที่อันนั้นก็แล้วกันนะคะเป็นไก่ชิ้นเล็ก2อันแล้วก็ขอเป็นน้ำซ่าสีรสบลูเบอร์รี่แล้วก็น้ำซ่าสี รสราสเบอร์รี่ด้วยนะคะ โอเคเอาแค่นี้แหละค่ะ ดีไหมน้องเอาอันอะไรอีกไหมไม่เอาอ่ะหนู เอาแค่นี้แหละ อ๋อเอาแค่นี้ใช่ไหมจ๊ะราคาทั้งหมด200 บาทนะจ๊ะ ราคาทั้งหมด200 บาทเหรอไม่แพงนะ ราคาทั้งหมด89 บาทเองจ้ะฮะแค่89ก็ ถูกเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจัดชุดก่อนเอาไก่ชิ้นเล็กแบบนี้2อันไก่น่อง แล้วก็เอาเป็นน้ำซ่า2อันเป็นน้ำซ่ารสเชอร์รี่กับรสบลูเบอร์รี่ ไปกันเลย next มิกุมานี้หน่อยจ้า มิกุ ทำไมเธอไม่ยังได้ยินเนี่ย อันนี้ค่ะมาแล้วค่ะ อันนี้ตัวนี้อันนี้จ้ะหนูเอาโต๊ะมันเต็มเหรอจ๊ะเดี๋ยวพี่เอาให้นะจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะเอาเป็นน้ำนะ อันนี้จ้ะเป็นน้ำ <coughs> เธอน่าจะชอบนะ ตั้งแต่ ไอ้แกนี่อร่อยมากเลยไก่ KFC อ่ะใช่ที่นี่อร่อยมากมากเลยเดี๋ยวเราต้องเอาของไปทิ้งก่อนจัด เก็บตรงนี้แล้วก็เอาไปอย่างนี้ เจ๋งจังเลยอ่ะ <laughs> เจ๋งที่สุดเลย เดี๋ยวมานั่งรอตรงนี้ก่อน ซ่ามาก ซ่าสุดๆเลยคนไหลเลยเราไปกันเถอะพี่ใช่เราไปกันเถอะ จ่ายตังค่ะทั้งหมด89 บาท ขอจ่ายเป็นแบ็คบัตรนะคะ อ๋อแบ็คเหรอ บัตรแบ็คนี่มันราคาค่อนข้างแพงเลยนะจ๊ะหนู แน่นอนค่ะ ไปกันเถอะน้อง เดี๋ยวเรากลับบ้านทางนู้นกันนะ ลาก่อนนะคะ ลูกค้าเข้าไปแล้ว ไหนดูสิ อุ๊ยหิวจังเลยเราไปซื้อ อาหารหน่อยดีกว่าแต่เอาเป็นอาหารที่ลดน้ำหนักก็ได้กัน ดีไหมนะซื้ออันนี้ดีไหมนะ ซื้อดีไหมนะ เก็บของเก็บของอ่ะถูสิป้าถูสิขอโทษจ้า เช็ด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 ยังมีคนมาว่า ป้าอยู่ที่นี่นานยังอ่ะป้าอยู่ตั้งแต่ตอนแรกเลยจ้ะที่เขายังไม่ใช่ร้าน KFC อ่ะจ้า หิวเหมือนกันนะเนี่ยไปซื้อดีกว่า ขอซื้อเป็น แฮมเบอร์เกอร์ผักนะคะกับสลัดหนึ่งอันขอแล้วก็น้ำเปล่าด้วยนะคะ ฮะ แฮมเบอร์เกอร์ผักแล้วก็สลัดแล้วก็น้ำเปล่าใช่ไหมคะทวน ใช่ค่ะเอาแค่นี้ละค่ะ อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าไปนั่งรอก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำการอันนี้ให้ก่อนนะคะได้เลยค่ะ ไปนั่งรอไปนั่งรอ ไหนดูซิอะไรอีกไหมนะ เอาแค่นี้แหละค่ะไม่นั่งรอไปนั่งรอ อะไรจะได้กินหน้าอะไรจะได้กินหน้าอ๋อจัดเหรอ เขาขอเป็นสลัดผักแล้วก็ขอเป็นแฮมเบอร์เกอร์ผักใช่ปะล่ะ แฮมเบอร์เกอร์ผักนี่เองแล้วก็ขอเป็นน้ำเปล่า อ๋อสงสัยเขาน่าจะลดน้ำหนักแต่อยากกินของมันละมั้ง งั้นเอาให้คุณลูกค้าก่อน ไปจัดของก่อนนะ อันนี้จ้ามิกุ ค่ะคือเดี๋ยวฉันเอาไปสั่งตรงโต๊ะคุณหัวเขียวฉันไม่ได้ซื้อหัวเขียวนะฉันชื่อว่าบาบาร่า อ๋อโอเคค่ะแต่ชื่ออะไรค่ะคุณแฮะ มันแมวของ ทัชชิพี่ทัชเลยแล้วก็ พี่น้ำหนึ่งเลยนะ แปลกๆสวัสดีนะคะมาคิดตังค่ะทั้งหมดกี่บาทจ๊ะ เซตอันนี้นะคะเป็นเซต ของคนลดน้ำหนักนะคะเอ้าคนนี้เขาจะรีบไปไหนอะ โอเคโอเคเขาจ่ายมาเต็มก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอ้ยเหนื่อยแล้วนะเนี่ยฮะ นี่มันมืดแล้วเหรอเนี่ย มันทำไมมันมืดเร็วขนาดนี้ล่ะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้แล้วฮะง่วงนอนจังเลยอ่ะ ให้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวฉันยิ่งกลัวผีอยู่ด้วยอันนี้เธอเดี๋ยวฉันอันนี้ให้นะ อะไรเหรอ เดี๋ยวฉันอันนี้ให้ฉันได้เวลากลับแล้วล่ะแต่ถ้าเธออยากมาทำอีกก็ไม่เป็นไรนะงั้นก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ มีกูช่วยบอกหน่อยได้ไหมได้สิได้สิเดี๋ยวฉันช่วยบอกเองฉันจะใช้พลังเลยนะเดี๋ยวฉันขอใส่เสื้อก่อนนะเดี๋ยวคนจำฉันไม่ได้ โอเคโอเค เราจะพูดว่า one two three เราเล่นเราเล่น <laughs> มีกูเราเล่นนะมันก็บอกว่า เดี๋ยวขอเอาไปเก็บก่อนนะ โอ้นี่ขนาด อันนี้นอกจากงานแล้วนะเนี่ยยังช่วยร้านใจดีจริง ๆ เลยมามิกูเนี่ย แน่นอนเดี๋ยวฉันช่วยเองนะ อันนี้นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามตามให้ด้วยนะทุกคนมิกูช่วยบอกหน่อยได้ไหม ได้เลยได้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือกดใจให้ด้วยก็ได้นะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วย บ๊ายบาย